สวัสดีพี่น้องป้องปายปายปายคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้ก็มา มาในลุค ลุคอยู่บ้านสไตล์ของตัวเอง สำบายดีบ่ ก็บ่มีหยังดอก ก็มาทักทายกันเพื่อคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะ ยังจำกันได้ไหม โอ้ย ข่าวน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วม วิกฤตหนักผู้อพยพทั่วโลก ตราบาปของใครเพิ่นว่า วิกฤต คนอพยพหนีน้ำ ทักผิดชีวิตเปลี่ยนขำๆ เบิ่งข่าวอันนี้ก่อนเนาะ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้อพยพนะครับ จนนำมาสู่การพูดคุยกันในช่วงนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วนี่เป็นตราบาป
World Today เพิ่นว่า
ใครและใครต้องรับผิดชอบอย่างจริงจังในเรื่องนี้นะครับมี
ผู้อพยพ
เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก เซเว่นอีเลฟเว่น
อพยพไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ก็เป็น
หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับมีเรื่องของการจมน้ำอีกแล้วนะครับ
ภาระเนาะเป็นภาระของ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้อพยพใคร
ปลายทาง
ค่ะ
อยากจะสรุปครับ
ไปไปที่ยุโรปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเหตุการณ์ทีเดียวที่
ได้
เว้าเป็นตาย้านแท้เพิ่นว่า
ยุโรปเนี่ยนะคะอีกแล้ว
กลุ่มผู้ค้า
ยูเครนเป็นตลาด
อวัยวะ มนุษย์นี้ก็เป็น
มืด ค้าอวัยวะ
บุคคลที่ใกล้ชิด ในแวดวง
ทหารตายในสงครามเพิ่นว่า
ของผู้นำ ยูเครน
ขายตับไตไส้พุง
วลาดิเมียร์เซเลนสกี้คือถ้าไม่มีอำนาจไม่มีเครือข่ายทำไม่ได้ ตั้งแต่เดือน
เว้าเป็นตาย้านแท้ นั่ง จักหน่อย เหลือแต่ซากไฟไหม้ป่าฮาวาย โอ้ นี่ล่ะข้อยนึกบ่ออกว่าเมืองหยัง เมืองหยังมันเป็นเมืองฮาวาย ฮาวายประเทศงาม สหรัฐอเมริกาเนาะ เพิ่นละงามเด้บ้าน เมืองฮาวายแล้วก็มีน้ำทะเลล้อมรอบ ขนาดน้ำทะเลล้อมรอบก็ยังมีไฟไหม้อยู่ บ้านเรือนมีแต่หลังงามๆถูกเผาไหม้เบิด จีนรัสเซียซ้อมรบ ซ้อมแต่รบจักสิซ้อมไปเฮ็ดหยังกะด้อกะแด้ ก็ส่ำนี้ก็พากันอยู่ยากอยู่ อยู่ยากกันแล้วนะคะ ข้าวของก็แพง อิตาลีสั่งเก็บภาษี ลาภลอย กลุ่มแบงก์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีลาภลอย ภาษีลาภลอยเป็นจั่งใดภาษีลาภลอย เก็บภาษีลาภลอย คิดถึงกันไหม คิดฮอดกันบ่ ก็บ่ได้มาโดน ก็มาอยู่นั่นล่ะ มาแต่ว่าหั้นบ่ค่อยได้ อั่น บ่ค่อยได้ on air บ่ค่อย ส่วนมากก็ทำงานเลิกมาเราก็ เราอยากผ่อนคลายหั้นนะ ผ่อนคลายคือการร้องเพลง เราก็ร้องเพลงของเราไป ร้องเพลงเรียบร้อย เราก็เอาลง YouTube แหน่ เอาให้เขาเจ้าเบิ่งนำแหน่ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนั่นล่ะไปเรื่อยเรื่อย บ่ค่อยได้ on air บ่ค่อย แนวมัน มันจั่งใดล่ะ มันขึ้นแล้วแต่อารมณ์ของคนเนาะ อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ของเรา เฮ็ดงานมาฮอดซุมเมอร์เขาก็หยุด หยุดให้สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ไปเที่ยวประเทศอั่น ก็ไปแหน่เยอรมัน มัน มันเป็นทางผ่านเนาะ เป็นทางผ่านฮอลแลนด์ไปเยอรมัน ไปเยอรมันแล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์นะนะ เป็นทางผ่าน ทางผ่านไป ขึ้นรถไฟไป อยากรู้เนาะว่าเวลาเราเดินทางโดย โดยรถไฟเราสิเป็นจั่งใดนะ เอาอั่น แบกเป้ไปคือเด็กน้อย แบกเป้แต่ว่าข้อยเอาเสื้อกันหนาวไปนำ เพราะว่าข้อยเป็นคนขี้หนาวเนาะ หนาวประมาณยี่สิบ ต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมาจั่งซี้นะข้อยหนาว ข้อยก็เลยเอาเสื้อกันหนาวไปนำ แต่ว่าก็ไป ไปช่วงไปเที่ยวมันเป็นฝนตกซุมื้อซุมื้อพายุเข้า พายุเข้าเบิดทั่วยุโรปนี่ล่ะ เข้าไปทางใดทางนั้นโรมาเนีย ทางสวิตเซอร์แลนด์ ทางออสเตรีย ทางใดมันเป็นพายุ พายุทอร์นาโดหมุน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 บ้านหลังคาพัง หลังคาบ้านคนปลิวออก ปลิวออกจากหลังคาจากบ้าน แต่ว่าข้อยก็ ข้อยก็รู้อยู่ว่าพายุเข้ามาเนาะ แต่ว่าข้อยก็ต้องไป ข้อยจ่ายตั๋วค่า จ่ายทุกอย่างไปแล้วนะ เราจ่ายค่าโรงแรม จ่ายค่ารถไฟ จ่ายเบิดซุอย่างไปแล้ว ถ้าบ่ไปเราก็จักสิไป cancel จั่งใด ก็จักสิได้เงินคืนบ่หั้นนะ ก็เลย เอ้า ไปก็ไป เอากั้งร่มไปนำ เอากั้งร่มไปนำสองอัน เอาคนละอัน ของไผของมัน ฝนตกมาก็จับกางจั่งซี้นะ เสื้อกันหนาวไปนำ ไปคือเด็กน้อยล่ะ เดินทางแบบเด็กน้อย แต่ว่าผู้นั้น ผู้นั้นเพิ่นว่า <laughs> ผมไม่มาอีกแล้วนะ ผมแก่แล้ว รู้ไหมว่าผมแก่แล้ว เพิ่นว่า สิพาข้อยมาโหนรถไฟ แบกเป้โหนรถไฟคือแต่ก่อนน่ะบ่ได้เด้อ เพิ่นว่าข้อยเฒ่าแล้ว เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็ เพิ่นสิเข้าหกสิบแล้วนะ ใกล้ใกล้สิเข้าหกสิบ ก็เลย อ้อ โอเค รอบหน้าเราก็ขี่เครื่องบินไปเอาหั้นนะ ทีแรกตั้งใจนั่งรถไฟเมื่อยหลาย เมื่อยแรง ขึ้นขบวนนั้นลงขบวนนี้ ขึ้นขบวนนั้นลงขบวนนี้ประมาณ หก หก เอ่อ ถ้าว่ารวมรวมก็สิแม่นรถไฟสิบสองขบวนพู้นล่ะ ได้ขี่มัน ขบวนนี้ลงก็ขึ้นอันขบวนใหม่ก็ลงก็ขึ้นขบวนใหม่ไปจั่งซี้น่ะ แปดสิบ หกสิบ แต่ว่ามันถูก ถ้าเราไปแบบนี้ ไปแบบนี้ตั๋วรถไฟถูก ตั๋วรถไฟแบบว่าไม่ต้องจองที่นั่งอะนะ อยากนั่งหม้องใดก็ไปหานั่งหม้องใดว่างก็ไปนั่งจั่งซี้นะ มัน มันก็ถูกกว่ากัน ลงขบวนนี้ก็มีเวลาอีกเก้านาทีก็ฟ้าวไปหาอีกขบวนหนึ่ง เก้านาทีมันก็มีเวลาอยู่ดอก ก็ฟ้าวฟ้าวแล่นแล่นแหน่ ลางขบวนก็แล่น ลางขบวนก็มีเวลาอยู่สามสิบนาทีจั่งซี้ ลางขบวนก็เป็นชั่วโมงจั่งซี้นะ สมมุติว่ารถไฟล่าช้า ขบวนสุดท้ายที่สิเข้าไป อั่น ไปฮอดเขต อั่น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วอะนะ แต่ว่ารถไฟนั่นเขาประกาศว่ารถไฟ มีคนไปขวางทางรถไฟเขาว่า ทำให้รถไฟล่าช้ามาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นแบบ รถไฟติดขัดไปเบิดเลยนะ ขบวนใดก็ ขบวนใดก็แบบ เอ่อ ล่าช้า ล่าช้า ล่าช้าเนาะ ก็สิเป็นจอคอมพิวเตอร์เนาะ เขาก็บอกไปว่าล่าช้า ล่าช้า ล่าช้า ทีนี้ข้อย ทุกข้อยก็ไปฮอดเป้าหมาย ไปฮอดเขตสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ก็เลยเบิ่ง ขบวนนี้มันบ่แม่นขบวนของเราเดะ ที่เราจองมาหั้นว่า มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรานี่ เพราะว่ามัน เขาก็ประกาศว่ารถไฟมีคนไปขวางทางรถไฟเขาว่า ประกาศอยู่ในสถานี ทำให้รถไฟล่าช้า แล้วก็เลยกลายเป็นแบบ ชานชาลาที่เราสิไปขึ้นชานชาลาที่ห้าเนาะ ที่บุ๊กบุ๊กไป ไปมันก็บ่แม่นแล้ว มันก็เป็นเวลาใหม่ ก็เป็นเวลาล่าช้ามาประมาณ สี่สิบนาทีหรือเท่าใดนะ แต่ว่ารถไฟก็ออกไปแล้วขบวนนั้น ก็เลยบ่มี บ่มีก็ต้องอ่าน ตั้งสติอ่านว่าขบวนนี้มันสิไปเมืองนี้ เราก็ต้องอ่าน แม่งแม่ง อ่านว่าโอ้ขบวนนี้ไป ไป เต้นขึ้นเลย เต้น เต้นขึ้นไปนั่ง เทิงบ่แน่ใจหั้นนะ มันก็เขียนอยู่ว่าไปเมืองนี้ แต่ว่ามันก็เป็นแบบ จอดทุกสถานีจั่งซี้นะ ที่ ที่ข้อย อั่น จองมานั่นมันแบบว่าขึ้นสถานียิงยาวบ่จอดจั่งซี้นะ แต่ว่าขบวนนี้จอด จอดทุกสถานี สถานีว่างใด สถานีน้อย เมืองใดน้อย ตำบลใดจอดเบิด เราก็เลือกบ่ได้ เราก็ต้องไปนำเขาหั้นนะ เพราะว่ามันเป็น มัน มันค่ำแล้ว ตัวข้อยต้องไปให้มันทัน อั่น ที่โรงแรมจองไว้ โรงแรมจองไว้นั่น ถ้าไปบ่ทันเขาบอกว่า ให้เช็คอินไม่เกินสี่ทุ่ม เขาว่าจั่งซั้น ทุกคนต้องไป ไปฮอดประมาณ สองทุ่มสิสามทุ่มนี่ล่ะ ไปฮอดสถานีไปฮอดที่ว่างที่เราสิไปเที่ยว ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มแล้วย่างเลาะออกมาหาอั่น หาแลกเงินเนาะ แลกเงินเพราะว่าเงินมันเป็นเงินยูโรเนาะก็ไปใช้บ้านนั้นบ่ได้เราก็ต้องไปแลก หาว่างแลกเงินแลกเงินแล้วคนก็หลาย หลายนั่งต่อแถวเป็น ยาวเหยียดซั่วสิเรียกชื่อซั่วสิเรียกหมายเลข นั่งรอซั่วสิได้เงินซั่วก็สิไปหาโรงแรมอีกบัดนี้โรงแรมก็จั่งค่อยย่าง ไปบักยี่สิบสามสิบนาทีเขาแฮ่งว่าห้ามเกินสี่ทุ่มเขาว่า ย่างหั้นล่ะเปิดอั่น Google เนาะ Google หา Google พาย่าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปอิหยังเขาก็ว่าดอกว่าไปก็ย่างไปนำ นำอั่น Google นั่นล่ะ Google บอกทาง ไปฮอดก็ย่างไปประมาณบัก ไปฮอดนั่นอีกจักยี่สิบนาทีนั่นล่ะสี่ทุ่มพอดีอั่น คนคนที่สิเอากุญแจห้องมาให้มารับอยู่เปิดประตูรับเอา รับแล้วแกก็คือสิง่วงนอนแรงล่ะ เพิ่นก็สิง่วงนอนเพิ่นก็สิเป็นเวลานอนคนเนาะมันสิสี่ทุ่มแล้วเขาเจ้าก็สิอยากนอน เขาก็กุญแจให้กุญแจให้ทุกคนก็ ขึ้นห้องไป ขึ้นห้องไปแล้วก็อาบน้ำนอนเลยเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวตื่นเขาก็เขียนว่ากินอาหารเช้านะไม่เกิน ไม่เกินเอ่อ สิบโมงเช้าจั่งซี้นะคล้ายๆแบบว่า กินตั้งแต่ เจ็ดโมงจั่งซี้นะเจ็ดโมงถึงสิบโมงเช้าจั่งซี้นะอย่าให้เกินนั้นถ้าเกินนั้นก็ อาหารก็เบิดแม่นบ่เขาเจ้าก็ต้องเก็บ เราก็ต้องตื่น ตื่นขึ้นมาตั้งเวลาไว้แปดโมง มาแปดโมงก็ ไปกินอาหารเช้ากินข้าวกินน้ำกิน อาหารฝรั่งก็กินไปจั่งซั้นล่ะกินไปพอมันก็เป็นกาแฟเป็นหยังเป็นขนมปังเป็นชีสเป็น จั่งซี้เนาะ แนวเรากินได้กินหยังได้ก็กิน กินแล้วเราก็ ออกไปหาเที่ยว ออกเที่ยว เที่ยวว่างนั้นว่างนี้เอากางร่มไปนำ แบกเป้ไปนำ แบกเป้เอาแบบคล้ายๆบ่ให้เอาของไว้ โรงแรมอะนะเพราะว่าเราอยากแบบว่าเราอยากหนีอยากไปอยากกลับอยากไปไสเราก็ไปเลยจั่งซี้นะมันเป็นเป้ใบเดียว แบกเอา แบบว่าบ่ต้องมาห่วงว่าเราอยากไปหม้องใดเราก็ต้องกลับคืนไปเอาของจั่งซี้นะบ่ เป็นแบกเป้ ของสำคัญอิหยังเราเก็บออกเบิดเราก็จ่ายเงินไว้ จ่ายเงินโรงแรม ก็บอกเขาถ้าเกิดว่า อยากอยู่ต่ออยากมานอนอยู่นี่เดี๋ยวก็สิกลับมาจั่งซี้นะถ้าบ่กลับมาก็ นั่นก็บ่ต้องไปจ่ายเงินไว้อยากไปไสก็ไป ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็งาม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 หลาย เทิงภูเขาสูงสูงเหลียวเห็นเบิดเนาะ เหลียวลงมาข้างล่างบ้าน มีแต่หลังงามงาม สะอาดสะอ้านบ้านหลังงามนักท่องเที่ยว ผู้ใดไปไปประเทศนี้ได้ขี่รถไฟฟรีเดะ ถ้าเราจองโรงแรมปั๊บทางโรงแรมก็สิมีบัตร บัตรโดยสารรถอะนะรถ รถเมล์รถเอ่อเมโทรรถอิหยังนี่ล่ะขี่ฟรีเลยขี่ฟรี อยากขี่คันใด เขาเจ้าก็บอกว่า ขี่คันใดก็ขี่เลยเที่ยวได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงขี่ฟรีแล้วก็เวลา คนตรวจตั๋วรถเมล์รถไฟจั่งซี้น่ะถ้าเขาตรวจก็จั่งค่อยเอาให้เขาเบิ่งถ้าเขาบ่ตรวจก็บ่ต้องให้เขาเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ ก็เก็บไว้เก็บไว้ในกระเป๋าล่ะบัตรนั่นน่ะ มันก็สิมีสแกนบาร์โคดบาร์โคดให้ เก็บไว้ ขี่เต้นขึ้นคันนั้นก็ไปเต้นขึ้นคันนี้ก็ไป ไปเบิด เขาเจ้าดีดีดอก คล้ายคล้ายแบบมันเป็น กฎ กฎหมายกฎกติกาบ้านเขาเจ้านั่นล่ะคล้ายคล้ายแบบบริการนักท่องเที่ยวน่ะเพราะว่าของมันแพงเดะ ค่าครองชีพแพงของแพงน้ำขวดหนึ่งนี่ คือจั่งบ่สมมุติว่าน้ำน้ำกิน ขวดเดียวนะคิดเป็นเงินไทยประมาณร้อยห้าสิบบาท ขวดเดียวส่ำนี้ร้อยห้าสิบบาทกินส่ำนี้ มื้อหนึ่งเรากินจักขวดล่ะ บักสองลิตร กินน้ำสองลิตรมันก็สิเท่าใดประมาณสี่ขวดห้าขวด ค่าน้ำก็ตกไปหกเจ็ดร้อยละกินแค่น้ำ ของแพง ที่ไปเที่ยวเที่ยวหลายหลายประเทศมีประเทศนี่ล่ะแพงที่สุดประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแพงคักแพง เงินยูโรไปแลกได้ก็เท่าใดหนึ่งร้อย สมมุติว่าเราต้องค่อยแลก เหรียญหนึ่ง ประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบยูโรได้หนึ่งร้อย ได้หนึ่งร้อยแฟรงค์ หนึ่งร้อยแฟรงค์สวิส ประมาณจั่งซี้ล่ะมันก็แพงมันแพงกว่ากันแต่ว่าก็ ค่าครองชีพเขาเจ้าสูงแต่ว่าเงินเขาเจ้าก็ได้เงินเดือนหลายเนาะ เงินเดือนก็ได้หลายแต่ว่า ค่าครองชีพก็หลาย เขาก็เฮ็ดให้มันสมดุลกันนั่นล่ะเฮ็ดให้มันสมดุลถ้าบ่สมดุลมันก็อยู่ยาก บ้านซุข้อยก็บ่ได้เงินเดือนหลายแต่ว่าของมันก็บ่ได้แพงปานนี้ ตัวน้ำจั่งซี้น่ะ น้ำซุข้อยก็ได้ซื้อแค่เอ่อ เหรียญเดียวจั่งซี้ยูโรเดียวจั่งซี้ไปบ้านอันนั้นมันแบบ สามสี่ยูโรเนาะ มันก็คือกันนั่นล่ะถ้าคิดค่าเฉลี่ยออกมาแล้วมันก็คล้ายคล้ายกัน คล้ายคือความครองชีพ ค่าครองชีพ แต่ว่าก็บ่ได้ไปดงไปดานก็อยากไปเห็นเนาะอยากไปเห็นหลายๆประเทศ เห็นประเทศนั้นแหน่เห็นประเทศนี้แหน่อยากเห็นเบิด เราจั่งค่อยเวลาเราอยากกลับไปย้ายไปอยู่ประเทศไทยเราจั่งค่อยบ่ได้กลับมาอีกจั่งซี้นะไปแล้วไปเลยจั่งซี้นะ เห็นเบิด ทุกทุกประเทศ ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเราเนาะ เว้าหลายอย่าให้ห่าง สิฟ้าวก็ฟ้าวไปซะ เมื่อย ก็ก็บ่อยากแบบว่า อยู่บ้านอยู่ซื่อซื่อจั่งซี้นะแบบเราอยู่ซื่อซื่อหลายเดี๋ยวนี้เราเริ่มเฒ่าลง เราเฒ่าลงเราต้องเราต้องออกกำลังกายเจ้าของเดะ เฮ็ดให้แบบว่าร่างกายเราต้องแข็งแรงไว้ ข้อยก็เลยพยายามแบบ เฮ็ดอิหยังก็ได้ให้เราให้เราได้ออกกำลังกายหรือว่าเต้นให้มันได้ออกเหงื่ออย่าให้เลาอ้วนหลายอย่าให้อ้วนหลายเพราะว่า เดี๋ยวมันก็สิมีแบบ เฒ่ามาก็มีโรคเบาหวานมีโรคนั้นโรคนี้ตามมาเนาะเราก็ต้องแบบ เป็นโยกโยกเยกเยกไปจั่งซั้นล่ะเต้นแหน่ร้องเพลงเต้นแหน่ออกกำลังกายไปเต้นแอโรบิกไป เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปจั่งซี้นะผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ว่าเถาะแต่ว่า ก็คือข้อยออกกำลังกายล่ะออกกำลังกายแหน่ร้องเพลงแหน่ร้องเพลงมันก็ได้เต้นเนาะเพลงใดมันมันม่วนม่วนเราก็ได้ โยกโยกจั่งซี้นะโยกแบบ ร่างกายไขมัน ไขมันเราก็ สิบ่ได้อ้วนหั้นนะ น้ำหนัก พยายามคุมอาหารคุม บ่กินน้ำตาล บ่กินของหวานหลายเพราะว่าร่างกายเราเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็อย่ากินหวาน กินแต่ผักแต่หญ้าใบเขียวเขียวใบกินผลไม้หลายหลายกิน อันใดมันสำคัญก็กินอันนั้นล่ะ เราต้องบำรุงร่างกายเจ้าของ เพราะว่าเราเฒ่าแล้วเฒ่าลงเฒ่าลงเฒ่าลง ใช่ไหมคะ บ่แม่นแบบ เราสิมาเป็นคือคนหนุ่มจักยี่สิบสามสิบปีจั่งซี้นะมันบ่แม่นเราเริ่มเฒ่า อายุก็เริ่มหลายเฮ็ดหยังก็ เวลาย่างเวลาหยังเราก็ต้องระมัดระวังเจ้าของ ถึงสิ <laughs> ทำท่าใส่กล้องนี่แต่ว่าเวลาย่างธรรมดาเนี่ยระมัดระวังเดะ ใส่เกิบใส่หยัง ระมัดระวังซื้อมาเบิดแล้วไม้กันถอกกันเท้าก็ซื้อมาเตรียมไว้ เตรียม ยามเราปวดแข้งปวดขาเราอยากปวดมาก็ให้มันมีแนวจับจั่งซี้นะ ซื้อมาไว้เรือนแต่ว่ามันก็บ่แม่นแนวดอกถ้าว่าเป็นภาษาบ้านเรา แนวจั่งซี้เขาบ่ให้เอามาไว้เรือนเขาว่า มันก็เป็นไม้กันเท้าซื่อซื่อเนาะ ไม้กันเท้าแบบ อืม ยามเราเจ็บปวดขาจั่งซี้เราก็จับมาย่าง อย่างเนาะมันจำเป็นอะนะ เพราะว่าเราจำเป็น บ่ว่าอยากใช้ แต่ว่ามันจำเป็นก็ต้องได้ใช้ ไป พักผ่อน วันหยุดของเรา วันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์ วานก็ลางานไปหาหมอฟัน หาหมอฟันหมอก็สิมีแต่ถอนแข้วข้อยออก ข้อยว่าข้อยบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดคือสิถอน เพิ่นอธิบายว่า ถ้าเราไม่ถอน มันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะว่า หมอ หมอฟัน ถอนก็บ่ได้ถอนเล่มเดียว ถอนออกแปดเล่มพู้นน่ะ นะ ถ้าแข้วข้อย อันที่มันอันกระดิก นี่ ถอนออกเบิดเลยนี่ ถอนแล้วก็สิให้ข้อยเฮ็ดหยังอะเนาะ สิมาถอนแข้วข้อยอยู่ดีๆไปหาหมอฟันก็สิมาถอนแข้ว ถอนแข้วบ่ได้ถอนซื่อๆเสียเงิน สิได้เสียเงินประมาณเป็นแสนพู้นน่ะ บ่รู้ว่าสิมันสิเบิดจักแสน มันสิเบิดจักแสน เดี๋ยวรอ รอเขาอั่น ส่งอีเมลมาอยู่ ข้อยก็ถามว่า เดี๋ยวขอดูราคาก่อน ข้อยว่าจั่งซี้ บอกหมอไว้ ต้องคิดคำนวณราคามา ถ้าจะทำอะไรกับฟันฉัน ถ้าจะถอนฟันฉัน ต้องแจ้งรายละเอียดว่าข้อยสิได้ประมาณเสียเงินประมาณเท่าใด แต่ว่าพอหมอ หมอผู้นั้นเพิ่นก็ไล่คร่าวๆเพิ่นว่าของฉันนี่ก็ประมาณ ประมาณพันสี่เพิ่นว่า ผู้ที่เป็นคนแบบดูแลนะ เป็นคนตรวจ เป็นคนเบิ่ง เป็นคนแยง เป็นคนว่า อันนี้บ่ดี อันนี้บ่ดี บัดก็สิมีหมออีกผู้หนึ่งมาเฮ็ดเด้อบัดนี้ หมออีกผู้หนึ่งนี่มาวัด สิมาเฮ็ดแบบแข้วปลอมให้เรานำจั่งซี้นะ สิเอาเล่มใดออก เขาเจ้าก็สิเฮ็ดฟันปลอมขึ้นมาแทนจั่งซี้นะ แทนอันที่เราเพิ่นสิถอนออกก็ต้องเฮ็ด แต่ว่าอันนี้บ่ทันรู้ราคาผู้นี้ เพิ่นว่าเดี๋ยวฉันรอติดต่อไปหาเขาก่อน รอติดต่อไปหาเขาก่อนให้เขาเอ่อแจ้งราคามา ข้อยก็เลยว่าต้องแจ้งราคาข้อยเด้อ เพราะว่า มันเป็นเงินข้อยเนาะ ข้อยก็อยากรู้ว่าเวลาข้อยเฮ็ดแล้วตัดสินใจเฮ็ดแล้ว ข้อยสิได้เสียเงินเท่าใดนั่นนะ เพราะว่ามัน อันอิหยังเกาะ ประกันสังคม ประกันที่เราจ่าย ประกันสุขภาพหั้นน่ะ มันก็เป็นประกันโรงพยาบาล เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ อันนี้มันแบบ ประกันตัวนี้มันบ่จ่ายหมอฟันให้เรา ถ้าเราจ่ายค่าฟันต่างหาก เราก็ได้ต้องเสียเงินเพิ่มจั่งซี้นะ ในประกัน เสียเพิ่มหลาย หลายขึ้นกว่าเก่าประมาณสาม ตอนนี้ข้อยก็จ่ายเดือนละตั้งบักสามร้อยสองคนสามร้อยยูโรล่ะ แต่ว่าเพิ่มฟันมาอีกมันก็สิได้จ่ายตื่มอีกแต่ว่า มันก็บ่ได้ไปหาหมอฟันอิหยังกะดูกะดายเนาะ โดนโดนไปหาเที่ยหนึ่งแต่ว่าเราจ่าย บัดห่าเวลาเราจ่ายประกันฟันรวมเข้าไปมันก็แพง แพงก็อันนี้ข้อยก็ ก็เลยว่า เดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดเอาน่ะ เจ้าอยากเฮ็ดอันใดกับแข้วข้อยเจ้าก็รายงานข้อยมาก่อน เจ้าต้องแจ้งรายละเอียดว่าข้อยต้องได้เสียเท่าใด เสียเท่าใดกันแน่นะ ค่าเสียประมาณจักแสนหนึ่งนี่ ข้อยว่าข้อยก็สิเฮ็ดอยู่ ประมาณจักแสนบ่เกินแสนหรือว่าแสนน้อยน้อยก็โอเคอยู่แต่ว่าอย่าให้มันหลายอย่าให้มันขึ้นหลายจั่งซี้นะ ถ้าขึ้นหลายข้อยก็บ่เฮ็ดข้อยสิไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยข้อย เพิ่นเขาเจ้า เขาเจ้าย้านข้อยไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยฟ้าวแล่นตำหน้าตำหลังอยู่หมอก็ได้ ฉันจะไปเมืองไทยหั้นดอก บอกว่าข้อยสิไปเมืองไทยเดือน ปีใหม่ข้อยว่า ปีใหม่จั่งซี้นะ มกราแล่นตำหน้าตำหลังฟ้าว คล้ายคล้ายแบบอยาก เอาลูกค้าไว้จั่งซี้นะอยากเอาลูกค้า เพราะว่าทัน ทันดาตอยู่นี่มันบ่ได้เกี่ยวกับ อั่น โรงพยาบาลเนาะ แบบไปเฮ็ดเท่าใดก็จ่ายต้องจ่ายจั่งซี้นะ เฮ็ดหยังแหน่ก็ต้องจ่าย จ่ายเป็นเงินสดก็ได้จ่ายเป็นเงิน จั่งซี้ก็ได้ คล้ายคล้ายแบบเขาบ่เข้ากับ บ่เข้ากับประกันสังคมทางนี้ก็เป็นแบบคล้ายคล้ายแบบ ต่างหากจั่งซี้นะ ก็คือคือบ้านเราล่ะ บ้านเราก็คือกันแม่นบ่หมอฟัน หมอฟันบ้านเราก็คือต่างหาก บ่เข้าร่วมนำ อั่น นำ อั่น นำอิหยังล่ะเขาเอิ้น นำแบบ รัฐบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคอิหยังซี้นะ เพราะว่า เฮ็ด เฮ็ดแบบนี้มันได้เงินดีแม่นบ่ เฮ็ดเกี่ยวกับฟันอิหยัง เฮ็ดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้เงินดี ถ้าสิให้ไป อยู่โรงพยาบาลก็มีอยู่แบบสามสิบบาทรักษาทุกโรคจั่งซี้แต่ว่าก็สิให้เขาเจ้ามาเฮ็ด เขาเจ้าบ่ได้เงินได้คำเนาะ ถ้าเขาเจ้าไปเปิดคลินิกหรือว่าเฮ็ด เฮ็ดแบบ เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญทางนี้โดยตรงอะนะ คลินิกของเขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้เงินดีแม่นบ่ มันก็คือกันนั่นล่ะกับประเทศนี้ ที่นี่เขาก็แบบว่า ต่างหากจั่งซี้นะบ่ บ่ยุ่งบ่เกี่ยว กับโรงพยาบาล โรงพยาบาลนอกจากสิแบบ แบบผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัดแบบหมอ คันหมอฟันนี่ บ่สามารถเฮ็ดได้จั่งซี้นะ เขาจั่งค่อยส่ง ส่งตัวเข้าไปโรงพยาบาล แบบผ่าฟันคุดจั่งซี้นะ ผ่าแข้วอันที่มันออกยากยากน่ะ ที่แบบแข้วมัน ฮากมัน ตำกันอยู่จั่งซี้นะ แบบนี้เขาจั่งค่อยส่งไปโรงพยาบาล ผ่าออก เว้าหลายอย่าให้ห่างไปแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ก็มาฝอยคิดฮอด คิดถึงกันทุกคน ยังคิดฮอดคือเก่าเบิดซุคนล่ะแต่ว่าข้อยก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เข้ามาเล่นในนี้เนาะเพราะว่าข้อยก็มันเป็นช่วงหน้าร้อนข้อยลางเที่ยข้อยก็ไปปั่นจักรยานเล่นตากแดดอาบแดดไปจั่งซี้นะ แบบมันมีแดดก็ต้องไปอาบแดดจักหน่อยมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเราสิบ่พ้อแดดอีก ทำอะไรได้ข้อยก็สิบ่ค่อยมานั่งแบบหน้าจอ คิดอยากมาก็จั่งค่อยมาคิดบ่อยากมาก็บ่มาจั่งซี้นะก็ไป จักหน่อยก็ทำงานเนาะทำงานจันทร์ฮอดศุกร์ เสาร์แหน่ก็ไปชอปปิงไปอิหยังตามประสาของข้อยล่ะ กับข้าวกับน้ำกินออกกำลังกายฟิตร่างกายให้แข็งแรง บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ